การสุ่มลอตเตอรี่ในครั้งนี้จะเป็นการสุ่ม ครั้งของประวัติศาสตร์โลก เพราะ ด้วยลูกแก้วที่มีจำนวนถึง 100 ลูกเลยนะครับผม ก็เชิญรับชมกันได้เลยณ บัดนี้ อันที่จริงก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ขอนิดนึงแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่า ค่อนข้างที่จะยาวนานเลยทีเดียวกับการดองลูกแก้วให้ได้ 100 ลูกของเราเนี่ยครับก็ดองมาประมาณ 3 เดือน ถ้วนนะจ๊ะ ก็ขอนิดนึงแล้วกันนะ ก็เห็น skin ก็มีเยอะอยู่นะครับ skin สวยๆก็มี แต่ที่อยากได้ก็คือนาคอสนะจ๊ะ MRE นะครับผม ก็ ไปสุ่มกันเลยครับผม 5 ลูกแรกครับผม ค้างนานแบบนี้ ก็ตามระเบียบนะครับผมก็คงจะไม่ใช่ครั้งแรกครั้งสองครั้งแล้วออกนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะง่ายเกินไปนะครับผม ไปครับ ต่อเนื่องกันเลยครับผม รัวๆครับผมรัวๆ เรา มาเปลี่ยนกันหน่อยไหมทุกคน รู้สึกว่านาคอสเขาจะพริ้วมากนะฮะ สามารถหลบการออก ได้นะครับผม เราเปลี่ยนเป็น ตัวตลกแล้วกัน มาแกงก้า ไปเลยครับผม 5 ลูกแรก สำหรับมาแกงก้าของเรา ก็ใช่ย่อยนะ มาแกงก้า อ๋อ คือเพิ่งเริ่มครับ เพิ่งเริ่ม ใจเย็นครับ ใจเย็น เนี่ย รับรูนกัน แก้เคล็ดครับ แก้เคล็ด ต่อเนื่องครับผม เหมือนว่าเขาจะให้เพชรเราเยอะนะครับ หรือว่าจะเก็บไว้ดอง 100 ลูก อัดคลิปหน้าเพิ่มอย่างนั้นเลย เนี่ย โอ้โห อย่างเยอะนะฮะ จะว่าไป rate drop มัน ฮีโร่ ไหนเอ่ย ฮีโร่ 4.51% โอ้โห 4.51 เลยนะ ทำไมมันออกยากจังเลย ก็ต้องมาแล้วหรือเปล่าครับผม 4.51% ก็ยังไม่ออก ต่อครับผม ชิวๆฮะ ยังเหลืออีก55ลูกครับผม อุ๊ย โอ้โห มาแล้วครับผม skin แรกครับผม เออร่อนะฮะ skin Hellborn นะครับผม ขออนุญาต cap ไว้ก่อนเลยละกันนะครับ เอาแล้ว <coughs> โอ้ย เสียงไห้ เอาแล้วนะครับผม มันก็ เริ่มออกฤทธิ์แล้วนั่นเอง แล้วคือจังหวะนี้ ออกติดกันรัวๆครับผม โอ้โห มาแล้วครับสำหรับมาเกนก้า อะไรนะ สวิส อะไรสักอย่างนะฮะ โอ้โห อ่านไม่ออก ขอประทานอภัยด้วยนะจ๊ะ มาแล้วผม โอ้โห เสียแค่ 55 ลูกนะจ๊ะ ก็ได้มา2 skin แล้วนั่นเองนะ เราเปลี่ยนมาเป็นนาคอสบ้างนะครับ เผื่อเขาอาจจะ เหนื่อยแล้วไง จุกมาเยอะนะครับ เผื่อเขาอาจจะออกแล้วนะจ๊ะ ไม่ใช่มั้ง แรงเขายังเหลือมั้งเนี่ย โอ้โห รัวๆครับผม หมายถึงเกลือนะฮะ รัวๆ โอ้ ตกใจหมด ได้ลูกแก้วแลนะฮะ โอ้โห สุ่มจนได้ลูกแก้วแล skin ก็โอ้ ยังไม่อยากได้ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน นะฮะ มาต่อกันเลยครับผม ค้างนานแบบนี้ยังไง มาเลยหรือเปล่า นาคอส โอ้โห ไม่ใช่ฮะ เป็นวีล่าแทนนะครับผม โอ้โห ก็ยังดีครับผม ขออนุญาต cap นะครับ อย่างน้อยก็ได้วีล่าครับผม อย่างน้อยก็ได้ skin นะ เนี่ย นาคอสเห็นไหม เขาออกกันหมดแล้วลูก ขอได้ไหมนาคอส อีกแค่20ลูกเนี่ย การสุ่ม 5 ครั้งปะ เอ้ย 4 สิ ขอได้ไหมนาคอส ออกเถอะนะ เขาก็ยังคงจะจุกหลบอัตรา rate ออกของเขาต่อไปนะฮะผมว่านาคอนนี่เนี่ยอัตรา rate ออกประมาณ 0.05 นะ น่ายากได้เย็นจริงๆเลย ตัวเขาพิ้วด้วยแหละ rate drop ก็อาจจะแบบว่าพิ้วตาม จะอีกแค่2ครั้งสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ จะได้ไหม เชฟ ครั้งสุดท้ายวัดดวง มีสูตรครับผมจะใช้สูตรนะฮะซึ่งว่าสูตรนี้ผมไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน ทำตามนะครับทุกคนนี่ แตะนะครับทุกตัวยกเว้นนาคอสนะ แล้วเขาจะน้อยใจนะครับแล้วเขาจะออกมานี่ แล้วค้างแบบนี้ ยังไง โอ้โหไม่ได้พระเจ้า นะก็โอเคนะก็ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม skin ที่อยากได้ที่สุด ดันไม่ออกนะฮะแต่ skin ที่ไม่อยากได้ดันออกกันเต็มเลยนะครับผมก็ skin ที่เราได้นะก็จะมีวีล่านะครับผมแต่ว่าร่างต้นสวยกว่าก็ใช้ร่างต้นแล้วกัน skin ที่2นะครับก็คือมาแกงก้านะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผมระดับ Legendary เลยนั่นเองนะฮะก็ขอใช้แทนเลยแล้วกันนะจ๊ะ skin ที่3นั่นก็คือเออร์รอลนะครับผม นี่ ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะจ๊ะ ก็ถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับการสุ่มในครั้งนี้นะก็ถือว่าได้ skin สวยๆมาเพียบเลยนะฮะ ก็แต่ skin ที่ผมอยากได้มากที่สุดนะฮะ ดันไม่ออกซะได้ นาคอส MRE นะเอาอยู่ในสละ นะผมก็ดันไม่ออกเฉยเลยนะครับผม กด เอ้า รายการโปรด อันนี้มันคืออะไรอะทุกคน กดแล้วจะแบบเพิ่มอัตรา rate ออกหรือเปล่าเพราะเราอยากได้ไง GM น่าจะส่งมาให้ นี่จะมากดตรงนี้ก่อนนะปะโถเอ้ย นะครับก็ช่างมันเถอะนะ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสุ่มของเรานะครับผม ก็ใครที่รับชมมาถึงจุดๆนี้ก็ต้องขอขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับทุกคน